สวัสดีครับผมพาย Machine Channel PMC ครับผม วันนี้เราก็มีกำหนดการขนย้ายนะครับผม เนี่ย ผมก็ถอดปีนกลางรอแล้วนะครับผม รอเทรลเลอร์ low bed มานะครับ พอรถเทรลเลอร์มาก็ผมก็ จะ ยกตัวลอยขึ้นนะครับผมแล้วก็ ให้ความสูงพ้นท้ายเทรลเลอร์แล้วก็ถอยเสียบเข้าเลยนะครับผม เนี่ยครับรออยู่นะครับผม เครนก็ตั้งรอแล้วครับ ก็ หลังจากหายไปนานนะครับผม หยุดยาวเลยนะครับไม่มีงานนะครับผมประมาณสองเดือนครับ ก็วันนี้มีกำหนดการแล้วครับย้ายไป ที่สมุทรสาครนะครับผม ไปกดเข็ม กลมนะครับ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับผม หรือว่าสี่สิบเซนนะครับ แต่ว่าศัพท์ช่างนะครับเข็มกลมก็ ใช้เป็นมิลนะครับผม ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ ก็ไม่เยอะนะครับผมประมาณหกสิบกว่าต้นนะครับก็ เดี๋ยว ไปถึงหน้างานเดี๋ยวผมก็ อัปเดตคลิปให้ดูนะครับผม วันนี้มาย้ายเครื่องก่อนนะครับ เอาตัวเครื่องไปก่อนนะครับผม ส่วนก้อนน้ำหนัก เดี๋ยวมาเอาทีหลังนะครับวันนี้เทรลเลอร์มาแค่สามนะ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมหายไปนานก็อย่าลืมกันนะครับสายอาชีพนะครับผม ก็ยังเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับผม ที่ ทุกคนอาจจะรู้หรือยังไม่รู้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งการที่กดติดตามก็จะได้รับความรู้ ข้อมูลข่าวสารจากคลิปวิดีโอนะครับผม ก็ ยังไงก็ ฝากไว้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้พอสังเกตเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม